ทุกคนสวัสดีครับนี่ The Villa 71 เป็นชื่อที่เป็นเอกลักษณ์เป็นลาดพร้าว 71 เข้ามาไม่ไกลนะเป็นซอยนาคนิวาส4ทุกคน4กับ6 4เนาะ4ใช่นาคนิวาส4ทุกคนนี่ฮะบรรยากาศเรามาดูกันนะกลางคืนบ้างนะทุกคน จะเดินออกไปช้อปปิ้งกันไหมว่าแถวนี้มีอะไรเอาแค่แบบคลิปสั้นๆเห็นบรรยากาศร่มรื่นทุกคนจ้า นี่ฮะทุกคนบรรยากาศดีมาก นี่ฮะทุกคนป้าย บ้านกลางเมืองแต่ว่าจะเป็นซอยที่แบบว่าอยู่ในซอยเดียวกับ The Villa 71 Resort นะทุกคน นี่ฮะ เห็นตรงนี้จะเป็นท็อปนะทุกคนปากซอยจะเป็นท็อปนาคนิวาส4ฮะเข้าไป โอ้ดูร้านอาหารสิทุกคนเรามาดูยามค่ำคืนกันมีร้านอะไรบ้างอ่ะใครเน้นมื้อ นี่ฮะ โอ้ดูสิ นี่ฮะทุกคนบรรยากาศ นี่ อันนี้เป็นอะไรนะเนี่ยชอบกินร้านชอบกิน Eat Lover ขนมปังเจ้าอร่อยเด็ด เยาวราชท็อปอะไรประมาณนี้ฮะทุกคน นี่ฮะทุกคนดูสิ โอ้ยบรรยากาศอันนี้หมูอะไรเนี่ย ลูกชิ้นหมูฮีโร่ทุกคน ก็ติดซอยเลยฮะต้นซอยของ เนี่ยฮะวิลล่า71รีสอร์ทนะฮะทุกคน นี่จ้ะ นี่ฮะทุกคนข้าวขาหมู อันนี้พรุ่งนี้เรามาหาเหล้าคุงกี่ดังมาก นี่ฮะเราต้องมาพรุ่งนี้สายๆนะคะ สายๆเพราะเราทานที่เช้าก่อนทานเช้าที่โรงแรมสักพักหนึ่งก่อน นี่ฮะ นี่ฮะบรรยากาศนะฮะบ้านเส้นสาย นะฮะนี่ฮะเดี๋ยวเราจะเจอตลาดนะฮะทุกคน จะสังเกตว่าร้านเยอะแต่เราก็เลือกเหมือนกันนะเลือกที่จะแบบ จะไปเสพร้านไหนถูกไหมฮะร้านไหนที่แบบว่า น่าสนับสนุนเราก็จะแบบว่าไปกินนะฮะเราก็จะบอกว่าอร่อยไม่อร่อยนะฮะทุกคน นะฮะเลิศไหม นี่ฮะธนาคารไทยพาณิชย์สาขา71นะฮะลาดพร้าวอ๋ออยู่ตรงนี้เอง นี่ฮะทุกคน โอมศรีคเนสายะนะ มหา นะฮะ เป็นคาถาพระบูชาพระพิฆเนศทุกคนสวยมาก สวยจริงๆครับทุกคน รีสอร์ทนี้สวยมากทุกคนเดี๋ยวเราให้ดูบรรยากาศคร่าวๆนะทุกคนแต่ห้องพักเลิศมากห้องนอนเลิศมากอยากจะกรี๊ดออกมาให้โลกรู้ว่า71นะฮะซอย71ลาดพร้าวมาไม่ไกลจากเซ็นทรัลอีสต์วิลเดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปเซ็นทรัลนะ นี่ฮะทุกคน นี่ทรงวุฒินะฮะ ทรงวุฒิรังนกทุกคน นะฮะ ฮ่าวัยรุ่นว่าไงลูก
หรือต่อมน้ำตาลการสัตวแพทย์เกษตรอาสา
บรรยากาศ นะส่วนตัวทุกคนเราพักข้างในนะฮะ บรรยากาศดีมาก นี่ค่ะ เห็นไหมฮะ อันนี้เป็นแบบห้อง VIP เลยนะฮะทุกคนฝั่งนี้ บรรยากาศแบบกันเองมากนะฮะ นี่ห้องเห็นไหมฮะ หรูหราไฮโซ สบายข้างนอกก็มี ที่นั่งค่ะทุกคน นี่ฮะนั่งทานข้าวได้เลยมืดๆเดี๋ยวเปิดไฟให้ทุกคน นี่ฮะ ด้านนอกเปิดไฟได้ เปิดได้ไหม นี่ฮะนั่งด้านนอกได้ สบายสบายทุกคน แอร์เย็นฉ่ำๆฮะ โอเคนะครับ ทุกคนเดี๋ยวกินแกงเหลืองดีกว่าแกงเหลืองอร่อยมากค่ะ